Dek Maharai กลับมาแล้วว้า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 ว คราวนี้พาไปบุกคณะสหเวชศาสตร์มธรรมศาสตร์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเต้ยต้องมารู้ความจริงที่ว่า
ของเราอะตอนแรกเราบอกว่าเรากูเรื่องอะไรนะ
อ้าว อ้าว
แล้วอะไรกันล่ะนี่ที่ทำให้ตันตาลถึงกับลมจับ
ฮะ เลือกแต่ไม่ได้เหรอคะ
จริงเหรอ จริงจริงจริง
ตาลกับเต้ยจะผ่านบททดสอบของพี่ๆสหเวชได้หรือไม่ ติดตาม Dek Maharai อี พี สี่สิบเอ็ด เฮ้ย อี พี สี่สิบเจ็ด เฮ้ย อี พี สี่สิบเอ็ด เฮ้ย เอาถูกแล้ว อย่าลืม subscribe ข้างล่างเพื่อจะได้ไม่ตกเทรนด์และเนื้อหาสาระดีๆจากรายการ Dek Maharai ส่วนอยากให้ไปคณะไหนมหาวิทยาลัยอะไรคอมเมนต์หรือ inbox ได้ทุกวันเวลาสถานที่ใน Facebook Dek Maharai ได้เลย กดสิกดสิกดสิจ๊ะเฮ้อ